ซินโหย่วจือหรือว่าซินบา เป็นเจ้าของฉายาราชานักไลฟ์นะฮะ
ครับ
ยกทีมงานไลฟ์เนี่ยมาถึงที่ประเทศไทยแล้วก็ขายสินค้าหลายอย่างโดยเฉพาะสินค้าเกษตร
อืม
หนึ่งในนั้นก็คือทุเรียนเขาใช้เวลาไม่นาน
ครับ
แป๊บเดียวประมาณชั่วโมงเศษๆนะ
อืม
ขายทุเรียนได้ถึงล้านกว่าลูกอ่ะคิดเป็นน้ำหนัก
ฮะ
4,800 ตัน ผมดูตัวเลขไม่ผิดนะเนี่ยนะครับล้านกว่าลูกนะครับหรือประมาณ
โอ้โฮ
1,500 ล้านบาท
โอ้โฮ
ขายเก่งมาก ถามว่าทำไมเขาขายเก่ง เพราะว่ามีคนติดตามเขา 80 ล้านกว่าคน
อ๋อ
ผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ของจีนนะครับ คือเขามาตั้งทีมในประเทศไทย
ครับ
ไลฟ์ขายคนจีนที่อยู่ที่ประเทศจีน
โอ้โฮ
นะฮะ แล้วก็คนดูเยอะมาก คนดูเป็นหลักล้านนะครับ เพราะฉะนั้นคือการขายทุเรียนเอาแค่คนละลูกอ่ะ คุณแชมป์ไม่ใช่เรื่องยากนะครับ
เออ ๆ ๆ
แล้วก็ลูกหนึ่งเป็นพันไลฟ์ชั่วโมงเดียวนะ ได้เงินมาพันกว่าล้าน นี่มันไม่น่าเชื่อเลยนะครับ
โอ้